สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนสระเอือกันนะคะ A อือ อ รวมเรียกสระเอือ A นั้นเดินข้างหน้า อือนั้นอยู่ข้างบน อขอตามด้วยคน สุขเหลือล้น เรียกสระเอือ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าสระเอือ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนสระเอียนะคะ สระเอียเป็นสระประสมเสียงยาว ประกอบไปด้วย A อยู่ข้างหน้า E อยู่ข้างบน ตามด้วยยอนะคะ ส่วนพยัญชนะต้นอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงกลางนะคะ A E ยอ ออกเสียงเอียนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เรามารู้จักกับเจ้าสระเอือนะคะ เด็กๆดูนะคะ ดูถุงปากกาคุณครูนะคะ คล้ายๆกันมากเลย แต่ไม่เหมือนกันนะคะ สระเอียกับสระเอือ ออกเสียงไม่เหมือนกัน แบบมีส่วนที่คล้ายกันก็คือมี A นำหน้า ส่วนข้างบนไม่เหมือน และตัวตามข้างหลังก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอือ มี A นำหน้า อืออยู่ข้างบน อตามหลัง ส่วนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง สระเอือนะคะ เป็นสระประสมเสียงยาว ประกอบไปด้วย A เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อือ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น อ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ส่วนพยัญชนะต้น เขียนไว้ตรงกลาง A อือ อ ออกเสียง เอือ เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอือที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ มีแต่สระกับพยัญชนะต้น เรือ รอเอือ เรือ สังเกตนะคะ มีสระเอือกับพยัญชนะต้นคือรอเรือนะคะ ขอเอือ เขือ สอเอือ เสือ อเอือ เอือ สอเอือเสือไม้เอกเสือ อันนี้เพิ่มวรรณยุกต์เอกขึ้นมานะคะ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ มีวรรณยุกต์โท ชอเอือเชือไม้เอกเชื่อ ชอเอือเชือไม้โทเชื้อ นอเอือเนือไม้โทเนื้อ คราวนี้เรามาอ่านคำที่มีตัวสะกดนะคะ ชอเอือกอเชือก มาตรากกนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกด มอเอืองอเมืองนะคะ คำนี้มีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากง กอเอือบอเกือบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากบ ดอเอือดอเดือด มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากด ตอเอือนอเตือน มีนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากล สอเอือมอเสื่อมไม้เอกเสื่อม มีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากลม ลอเอือยอเลือย ไม้โทเลื้อย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราเกย เด็กๆลองมาอ่านเป็นประโยคกันนะคะ เรือแล่นในทะเล อ่านตามคุณครูนะคะ เสื้อวางบนเสื่อ เสือส่งเสียงคำราม มะเฟืองมีรสเปรี้ยว เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เขียนคำจากภาพนะคะ คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆนะคะ แล้วเราลองมาเขียนกันนะคะ ภาพนี้ ภาพอะไรคะ เสือนะคะ สอเอือเสือไม้เอกเสือ ภาพต่อไปค่ะ ภาพไว้ผูกของนะคะ ไว้ผูกสิ่งของนะคะ ภาพนี้ ภาพอะไรคะ เชือกนะคะ ชอเอือกอเชือกค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพอุปกรณ์ของช่างนะคะ เอาไว้เลื่อยไม้นะคะ เด็กๆอย่าไปเล่นนะคะ อันตราย ภาพนี้คำว่า เลื่อย ลอเอือยอเลื่อยไม้เอกเลื่อย ภาพต่อไปนะคะ ภาพเรือนะคะ เขียนยังไงคะ รอเอือ เรือ ภาพต่อไปนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ภาพนี้ดูที่ลูกศรชี้นะคะ เขาจะชี้ตรงที่สีชมพูนะคะ เราเรียกส่วนนี้ว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ใช่ฟันนะคะ หองอเอือกอเหงือก เราเรียกว่าเหงือกนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆไปทบทวนบทเรียนนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกทบทวน ฝึกเขียนบ่อยๆ เด็กๆจะเป็นคนเก่งนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดให้กำลังใจคุณครูรสด้วย ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย